สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็ก่อนหน้านี้นี่ก็ออกทัวร์ทำงานหนักนะคะแล้วก็กลับมาไม่สบายอีกด้วยเนาะก็เลยทำให้หายจากช่อง YouTube ไปนานเลยนะคะหวังว่าจะไม่ลืมกันนะคะคลิปนี้นะคะนี่จะมา reaction กับชุดประจำชาติ National Costume ของ Miss Universe Myanmar สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งแข่งขันเสร็จกันไปเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะก็สาวงามแต่ละท่านนะคะที่ใส่ชุดประจำชาติของเมืองตัวเองมาเนาะก็สื่อถึงวิถีชีวิตแล้วก็ชาติพันธุ์ของเมืองนั้นๆออกมานั่นเองนะคะซึ่งน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เปิดงานด้วยการเป่าหอยสังนะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมของฮินดูเนาะซึ่ง ในหลายๆประเทศของอาเซียนก็นำไปใช้
အမရာနတီမိမတို့တဦးအနေဖြင့်ဂုံယူစွာဖြင့်တင်ဆက်လိုက်တဲ့ဝတ်စုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
สาวงามเมืองแรกนะคะเมืองอมรปุระเมืองที่ไม่เคยตายเนาะ อยู่ใกล้ๆกับมันตะเลนะคะที่มีสะพานไม้สักอุเปง ชุดประจำชาติของเขาก็คือใช้ชุดพม่าในสมัยราชวงศ์กงปองทั้งทรงผมเสื้อผ้า
ဒေသထွက်ကုန်သီးနှံများဖြစ်ထွန်းသလိုအောင်ပန်းမှာထွက်တဲ့အာလူးဟာဆိုရင်
เมืองอองปานในรัฐฉานนะคะเป็นเมืองที่ปลูกผักเป็นเมืองเกษตรใหญ่ที่สุดในประเทศพม่า มาด้วยชุดมันฝรั่ง ของขึ้นชื่อของเมืองอองปาน สาวงามอีกคนนึงมาจากเมืองปะโกหรือหงสาวดีนั่นเองนะคะในชุดหญิงสาวชาวบ้าน ขายบุหรี่ขี้โย
စုံလေးအားဖန်တီးပုံဖော်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
อ่ะมีถอดชุด มีถอดชุดตามฉบับแบบของพม่าเลย ชุดของหญิงสาวชนชั้นสูงในสมัย ที่อังกฤษเขาเข้ามาถ่ายภาพขาวดำมาเนาะสาวชนชั้นสูงพม่าก็จะแต่งชุดแบบนี้แล้วหลุดบุหรี่ขี้โยนะฮะ
ပဲ တီဗီ ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဖန်တီးထားတဲ့ဒီဇိုင်နာကတော့ဒီ ဇိုင်နာ ရင်းထက်နောင်တောင်တွင်းကြီးဖြစ်ပါတယ် ခင်ဗျာ။
บ้านหมอ เมืองบะมอหรือบ้านหมอที่คนไทยใหญ่เรียกอยู่ในรัฐกะชินนะคะมาในชุดของแมวขาวมเหสีวิตาละถ้าพูดชื่อผิดต้องขอโทษทีค่ะเป็นตำนานของเมืองเอ่อ
ပြောင်းလဲနေထိုင် သော ဘာဝ အဖြစ် စိတ်ဝင်စားဖွယ် ဖန်တီးပုံဖော်ပေးထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
บ้านหมอนะคะ นี่สวยคนนี้สวย เป็น Miss Universe ที่มาพร้อมกับลูกสาวค่ะ
ဝတ်ဆင်ထားတဲ့ဝတ်စုံလေးရဲ့အမည်ကတော့ဖလန်းမျိုးရာဇာဟောင်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
เป็นเมืองพลันเนาะที่อยู่ในรัฐชินนะคะ ที่ใส่ชุดประจำชาติชุดนี้แหละ ที่ขึ้นไปชูป้ายบนเวทีโลกอะ่ะ แล้วได้ชุดประจำชาติเอ่อเหมือนรางวัลไปอะค่ะ ลูกน่ารัก
ဝတ်စုံကိုတော့ဒီဇိုင်နာဟာခါထွန်းထွန်းမှဖန်တီးပုံဖော်ထားတာဖြစ်ပြီးတော့ ဝတ်စုံလေးရဲ့ အမည်ကတော့
เมืองฮาคา
ဇဘူတာလို့အမည်ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ချင်းပြည်နယ်ပွဲတော်များရှိတဲ့အချိန်မင်္ဂလာည လယ် စားသောက်ရ တဲ့အချိန်တွေမှာ
นี่เชียร์คนนี้นะ เขามาในชุดประจำชาติของเขาพร้อมกับหิ้วไห
တွေက ချင်းလူမျိုး တွေရဲ့ရိုးရာ ဓလေ့ ဖြစ်တဲ့
สาโท นะคำเย
ခေါင်ရည်သောက်ပွဲတော်ကို
ของเขาแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็น
ချင်း မလေးရဲ့
สัญลักษณ์ของพี่น้องชาวชินก็คือนกเงือก
နဲ့ အံများတို့ အတူတကွဖော်ပြထားတဲ့ဝတ်စုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။
เวลาเขาได้รับชัยชนะหรืออะไรเขาก็จะลำแบบนี้ เดี๋ยวจะหาคลิปวิดีโอนี้มาให้ดูนะฮะ พี่น้องชาวชินเป็นพี่น้องที่นั่นแหละค่ะ <laughs> เชียร์นี่เชียร์นี่เชียร์ชุดนี้ฮาคาเมืองหลวงของรัฐชิน
ဖအံမြို့ကုံဆောင်အလှမယ်လေးရဲ့လှ ပမှု
เมืองพะอันนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยงเนาะ
မြန် ဝါ ကျောက်တန်းများတော်ရင်ရိုးရာရေခတ်ရာတွင်အသုံးပြုတဲ့ဝါချီတောင်များဖြင့်ဖန်တီးထားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
มาในชุดของหญิงสาวชาวบ้านที่เอากระบอกไม้ไผ่ไปตักน้ำ แล้วก็บนข้างหลังที่คล้ายๆดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของกลอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนั่นเองค่ะ ก็ดีไซเนอร์เขาก็ทำให้มันทันสมัยผสมผสานเนาะ
တွေ အကောင်း ဆုံး ရွှေအမျိုးအစားစုံကျောက်စိမ်းတုံးများမှမွေးဖွားလာသောတီတန်ကျောက်စိမ်းဧကရီကိုပုံဖော်ထားတဲ့ဝတ်စုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
สาวงามเมืองพากันนะคะ มาในชุดของหยก หยกจักรพรรดิเจไดเจ็ดที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศพม่าก็คือเมืองพากันนั่นเองค่ะ นะมาชุดสีเขียว สีของหยกเลย
လေးများဖြင့်ကော့ကရိတ်ကိုစားပြုလှမယ်လေးရဲ့လှပမှုချစ်စဖွယ်ဟန်ပန်လေးများကိုမြင်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။
สาวงามจากเมืองก๊อกเกล็กนะคะ เมืองที่ระหว่างทางไปเมืองเมียวดีแม่สอดนั่นเองค่ะ ก็มาในชุด หญิงสาวชาวเขาเนาะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะ ที่เขาเวลาออกไปจับสัตว์ป่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาใช้อะ เขาเรียกอะไรอะลัน ภาษาไทยเรียกยังไงอะ หอกนะหอกเนาะ
လူမျိုးတစ်မျိုး လှပခြင်းကိုမိမ ပျိုလေးများရဲ့ လှပခြင်း နဲ့သတ်မှတ်ကြသလိုလှပမှုနဲ့
เชียงตุง เชียงตุงสาวงามชื่ออมราโปนะคะ
ရှားတဲ့ အာခါ အာခါတို့ရဲ့
ก็มาในชุดของพี่น้องชาวอาขาที่
လက် မိမဲနေ ပဲဖြစ် တင်
ดีไซเนอร์เขาทำออกมาแบบผสมผสานกับปีกนกด้วยนะคะอันนี้คือสาวงามของ ตัวแทนเมืองเชียงตุงค่ะอมราโปค่ะ
နာချရေကုတ်ခိုင်ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ
เมืองกุดไข่นะคะก็อยู่ในรัฐฉานเหมือนกันเนาะมาในชุด ไทยใหญ่ผสมผสาน เพราะว่าที่โพกหัวก็ไม่ใช่แบบไทยใหญ่คือผสมผสานนะเนาะแล้วก็มาด้วยฉับนะฮะ แสดงถึงฉับที่มีความสำคัญในการเล่นดนตรีของรัฐฉานกองม่องเซิงนั่นเองเนาะ
ကရဝင်းရံထားသောစေရိပ်များနှင့်အတူ
เมืองจอกเส
တော်ကြီးမြစ်တကားပေါ်တွင်ရွှေ ဖြူတော်ဟန်နှင့် ရွှေများသည်
เมืองบ้านเกิดเมืองนอนของผู้นำเก่านะ
ထူးခြား ဆန်းသစ် တဲ့
มาในชุดของ
ခေတ်မီ fashion design ဟန် ဖြင့် တွဲဘက်ညီစွာတရုပ်ဖော်တင်ဆက်ထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။
ช้างเผือก พยายามโชว์แบบช้างเผือกนะแต่บังหน้าไปนิดนึงแทบจะไม่เห็นหน้าของสาวงามเลย <laughs> อืม
United လာရှိုလို့ခေါ်တွင်ပါတယ်ခင်ဗျာ
เมืองล่าเซียว ค่ะเนื่องจากว่าเมืองล่าเซียวเนี่ยมีชาติพันธุ์อยู่รวมกันเยอะมากเนาะดีไซเนอร์เขาก็เลยทำชุดออกมาเป็นชุดพี่น้อง United ลาเซียวนะเขาตั้งชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดพี่น้องลาหูแบบผสมผสานหรือเปล่าเนาะแล้วก็เหมือนมีมีอาขามีลีโชผสมด้วยอ่ะ
မြတ်စွာဘုရား ကြွသည်တဏမုခိဘလူမကမိမိ၏သားမြတ်ကိုဖျက်၍ဒါနဥပပါရမီထိုက်စွာလှူဒန်းပုံကို
เมืองมันตะเล
ဤကဗျာသည်အသွင်ဖြင့်ဂုဏ်ယူစွာဖော်ပြလိုက်ရပါတယ်ခင်ဗျာ
สาวงามเมืองมันตะเลมาในชุดของเจ้าแม่ยักษ์นะคะแม่ยักษ์ที่อยู่เฝ้าบนภูเขามันตะเลแล้วได้เจอกับพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ปัดทรงอกของตัวเองนะคะที่ในถาดที่เขาถือนั่นน่ะเป็นทรงอกอะที่เอาถวายพระพุทธเจ้านะคะ ถ้าท่านไหนไปภูเขามันตะเลก็คงได้ยินเรื่องตำนานเรื่องนี้ มาแบบเจ้าแม่ยักษ์หน้าตาก็จะดุดันหน่อยนะคะ
မွန်လူမျိုးတို့ရဲ့မင်းနေပြည်တော်ကြီးရောင်ဝါထိန်လင်းဘုံတကိုကြီးမားထဲဝါပြီးယဉ်ကျေးမှုအမှုပညာ အစင်တန်းမြင့်မားခဲ့တဲ့ပုံရိပ်ကိုထင်ဟပ်စေဖို့မွန်ပြုံမတီ
สาวเมืองมอละแม่งนะคะ มาในชุดที่ ดีไซเนอร์เขาพยายามสื่อถึง ชนชาติมอละแม่งชนชาติมอญที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยก่อนเนาะ สวยสวยค่ะ ทรงผมแบบชาวมอญผสมผสานอ่ะ
တကောင်အတွင်ဖြင့်ငြိမ်းချမ်းရေးကိုအသွင်ဆောင်လျက်မိထီလာကိုစားပြုဝတ်စုံဖြင့်ဖန်တီးပုံဖော်ထားတဲ့ရိုင်းများရဲ့နတ်သမီးဝတ်စုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
สาวงามจากเมืองมิถิลานะคะมาในชุด นกกระยางนะคะซึ่งเป็น เหมือนที่บินไปมาที่ในสระน้ำหนองเมืองมิถิลาค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเมืองนั้นนะคะ
ဒီသူလူမျိုးတို့အားကိုစားပြုသောဝတ်စုံဖြစ်ပြီးတော့
สาวงามตัวแทนของเมืองกุดหรือเมืองโมกกลูบี้แลนด์เมืองที่มีทับทิมในประเทศเมียนมาเนาะแต่มาในชุดสาว ลีชูนะคะลีชออ่าลีซูเนาะ อืม ค่ะที่เมืองโมกกนะคะนอกจากจะมีไทยใหญ่พม่าลีซูคือก็ยังมีชาติพันธุ์อยู่รวมกันเยอะแยะนะคะ
တက်ကြပါတယ်။တတခါထွက်သောဒေတာများစွာရှိရဲ့နဲ့ဘုံရွာမြို့
เมืองมงยวาเมืองเศรษฐกิจอันดับสามของประเทศเมียนมาที่มีถ้ำมหากัสสปะที่นี่เคยไปมานะคะเป็นเมืองธนาคา มาในชุดที่เป็นหญิงสาวชาวพม่าแล้วก็เทินธนาคาบนศีรษะมานะคะ แต่น่าเสียดายตอนนี้มีศึกสงครามเนาะก็ไปเที่ยวไม่ได้ ธนาคารที่ดีที่สุดที่ขึ้นชื่อมากที่สุดของพม่าก็จะเป็นธนาคารเชโบค่ะ เนี่ยมีฝนธนาคารแล้วก็มาทาหน้า ก็พยายามสื่อนะคะของเมืองเมืองนั้นเนาะ
လှပခမ်း နားတဲ့ ဝတ်စုံလေးပဲဖြစ် ပါတယ်ခင်ဗျာ။
เมืองหมู่เจนะคะเมืองหมู่เสหรือหมู่เจเนี่ยอยู่ในรัฐฉานเหนือเป็นชายแดนที่อยู่ติดกับจีนนะคะสาวงามตัวแทนของเมืองก็มาในชุด ชุดชาวเขาเนาะ นี่ไม่แน่ใจนี่กลัวพูดผิดนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าชุดอะไรอ่ะ
Forward လို့အမ ရပြီးတော့ဒီဇိုင်နာအမုံမြစ်ချီနာဒရင်းမှာဖန်တီးပုံဖော်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
เมืองมิจินาเมืองหลวงของรัฐกะฉินนะคะที่มีภูเขาน้ำแข็งเนาะก็ข้างบนนี้ยังมีสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวยาง อ๋อพี่น้องชาวขางค่ะโทษทีชาวกะฉินนะคะ แล้วก็อาจจะสื่อมาเป็นผู้หญิงที่ทันสมัย อ่ะ เป็นมีปีกนกเนาะแล้วก็บนเศียรเขาคล้ายๆแบบ เหมือนเป็นหัวนกอย่างเงี้ยค่ะ สัญลักษณ์ของนกเงือก หรือเปล่า
ရန်ဝေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။မန္တလေးတိုင်းရမည်းသင်းခရိုင်ပြင်းပြင်းမနာမြို့မှာတည်ရှိတဲ့
เนปิตอ
လေ ဝင်းတောင်ဘုရားဟာ
สาวงามเมืองเนปิตอ
သာသနာ နယ်မြေတစ်ခုဖြစ်ပြီး
มาในชุดเรือนะคะแล้วชุดที่เขาสวมใส่กับทรงผมที่เขาทำเนี่ยคือเป็นชุดนักข่าว <laughs> นักข่าวที่ออกข่าวช่องช่องตอนนี้ของพม่านะคะ อ่ามาในลักษณะเรือที่เมืองเนปิตอแบบพายเรือพาไป ชมไปไหว้เกี่ยวกับศาสนาว่ากันไปนะ อันนี้คือแบบพม่าแท้ๆเลย
အောက်ပြည်အောက်ရွာမှာမြစ်ချောင်းအင်းအိုင်ပေါ်များပြီးတော့ငါးပေါ်များလာတဲ့ ဧရာဝတီတိုင်းမှာတော့မုန့်ဟင်းခါးဆိုဒီမှာအဓိကစားစရာတစ်ခုဖြစ်တဲ့အပြင် ဧရာဝတီတိုင်းရဲ့မုန့်ဟင်းခါးတွေဟာမြန်မာနိုင်ငံအရပ်ရပ်သို့လည်းကျော်ကြားလာပါတယ်။
สาวงามจากเมืองพระสิมมณฑลอิรวดีมาในชุดม่งหินคาค่ะอาหารประจำชาติของพม่าขนมจีนน้ำยาปลาใส่หยกกล้วยนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงม่งหินคาที่โด่งดังมากที่สุดของพม่าต้องเป็นเมียวเมียม่งหินคานะคะก็คือในมณฑลอิรวดีแล้วมากับสัญลักษณ์อีกอย่างของอิรวดีก็คือล่มค่ะ ปะเต็งที่นะคะที่เขาใส่ไว้ข้างหลังเขาเนาะแล้วก็ที่ผมเขาก็จะมีล่มปะเต็งทีด้วยนะคะ
ရှေးဟောင်းမြန်မာလူမျိုးများသည်ပြူလူမျိုးများပင်ဖြစ်ရာပြူတို့အကြောင်းအရာများထဲမှာတစ်ခုဖြစ်တဲ့တရေကိရိယာပြည်ရှင်
สาวงามจากเมืองแปรมาในชุดของชาวบิวนะคะเอ่อเมืองศรีเกษตรเนาะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วนะคะใส่ชุดกับที่เล่นตุริยาออกมาแบบภาพภาพวาดผาผนัง ภาพวาดตามออกมาจากตามตัวหนังสือเลย ค่ะ เมืองแปรนะคะเป็นอีกเมืองที่น่าสนใจและมีประวัติศาสตร์ยาวนานยาวนานกว่าประวัติศาสตร์ของพม่าซะอีก นี่ข้างหลังเขาเห็นตัวสัญลักษณ์ของหนังสือนะคะ หนังสือพม่าเนาะที่ผลิตมาจากที่ดัดแปลงมาจากปิวมอนบาลี
ပြင်ဦးလွင်မြို့မှာထူးခြားစွာပွင့်တဲ့ချယ်ရီပန်းဖြူကို အမျိုးသားကန်တော်ကြီးဥယျာဉ်မှာတန်ဖိုးထားစိုက်ပျိုးထားတဲ့အတွက်
สาวงามจากเมืองพินอูลินนะคะ เมืองตากอากาศที่อยู่ในมณฑลมันดาเลย์มาในชุดดอกเชอรี่สีขาว เพราะว่าเป็นเมืองตากตากอากาศของอังกฤษเนาะที่เขาปลูกดอกเชอรี่ ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยค่ะ มีเยอะนะคะ ก็สื่อสัญลักษณ์ของเมืองเขา
မြစ်ချင်ရဲ့အရသာစစ်စစ်စားသောက်ဟန်တို့ကိုအထင်းသားပေါ်လွင်အောင်မီးမောင်းထိုးသရုပ်ဖော်ပြသပေးစေလိုသောရည်ရွယ်ချက်လေးနဲ့တင်ဆက်ပေးလိုက်ရတာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
มาในชุดหญิงสาวชาวบ้านจากเมืองเปียนมานาอัญญาเนาะ แบบหญิงสาวชาวบ้านแท้ๆที่ไปทำไร่ทำสวนทำนาเลยนะคะ แล้วก็ไปตัดหน่อไม้ เพราะว่าเปียนมานาเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องหน่อดองส้มหน่อดองเปรี้ยวมาก อ่าร้อนอ่าดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ อ่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาเป็นชุดหญิงสาวชาวกะเหรี่ยงนะคะ เออหอมอร่อย อ่ะกินหน่อไม้ดอง <laughs> โอเค สาวงามจากเมืองซิตตวยรัฐยะไข่
ရခိုင်သမိုင်းမှာမြောက်ခေဘရင်မင်းပါကြီးရဲ့အနောက်နန်းမိဖုရားဖြစ်မြှောက်စားခြင်းခံရတဲ့ရခိုင်သမိုင်းမှာအထင်ရှားဆုံးမိဖုရားတစ်ပါးအဖြစ်လူသိများလာတဲ့ပတ္တမြားဒေဝီ
มาในชุดของมเหสีของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ปัตตมยาเทวีเนาะ ผิวพม่าในตาแขกของแท้ เมืองแห่งเมืองอาณาจักรมลักอู ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยาวนาน พอๆกับอาณาจักรพุกาม อาณาจักรแห่งแรกของประเทศพม่า
ဒီဇိုင်နာကျော်ရဲမြင့်အောင်မှဖန်တီးပုံဖော်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ตัวแทนสาวงามแห่งเมืองท่าขี้เหล็ก
ရှမ်း ရှင်အော်နန်းမဟာဒေဝီလေးရဲ့စင်ရင်ထုံးဖွဲ့မှုမျိုးဖြစ်ပြီးတော့
ดีไซเนอร์จอยเยเมียนอ่าวนะคะ หรือว่าใจหลวงห้องเสื้อเขมรัตเพื่อนรุ่นน้องของนี้นั่นเองค่ะ ดูชุดก็รู้เลยว่าเป็นฝีมือของใจหลวงนะคะ ใจหลวงใช้เวลา สิบห้า วันในการปักเสื้อตัวนี้กับผ้าสิ้นขึ้นมา ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสนจัด เป็นแฮนด์เมดทั้งชุดเลยนะคะ นี่มีฟ้อนลำด้วย ตัวแทนแห่งเมืองท่าขี้เหล็กนางนันดาลินค่ะ น่ารัก อันนี้คือแบบอวยสุดๆเลยนะคะ น่ารักน่ารัก น้องน่ารัก แล้วเสื้อก็แบบเป็นชุดของมหาเทวีแห่งเมืองเขมรัฐนะคะ อันนี้คือชื่อของชุดที่เขาส่งประกวดเนาะ สวย อวยชุดไตเขินของเมืองเชียงตุงตัวเองนะคะ แต่มันสวยจริง พิถีพิถันจริง
တော့တောင်ကြီးမြို့ရဲ့အထင်ကရပွဲတော်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ပအိုဝ်းလူမျိုးများရဲ့ရိုးရာမီးထွန်းပွဲတော်ကိုအခြေခံပြီးဖန်တီးတီထွင်ထုတ်လုပ်ထားတဲ့ပအိုဝ်းရိုးရာမီးပဒေသာဝတ်စုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
สาวงามจากเมืองตองจีนะคะมาในชุดของพี่น้องชาวปะโอเนาะแล้วก็มีโคมไฟซึ่งเป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวปะโอด้วย คนนี้สวยคนนี้ก็สวย แต่ว่า ภาพพวกหัวเขาอะ ไม่เหมือนพี่น้องชาวปะโอนิดหน่อยนะ หรือว่าเขาอาจจะทำแบบดีไซน์ใหม่ก็ได้ เพราะว่าเพื่อนชาวปะโอเขาจะค่อนข้างเคร่งมากที่พกหัวอะไรอย่างเงี้ยจะทำแบบเหมือนเป็นพญานาคอย่างเงี้ยค่ะ
တောင်ငူမြို့အားရှေးခါကဇေယဝဒနာတိုင်းဟုခေါ်ဆိုသည်ပြင်
สาวงามจากเมืองตองอูนะคะ มาในเครื่องเล่นดุริยาก็คือเอ่อในสมัยตองอูเนี่ยนัดชินหน่องจะชื่อเสียงโด่งดังมากที่เขียนบทกลอนเพลงเอ่อกับยาตาตู้กะเลียเนาะ นะก็เลยมาในเรื่องเครื่องดนตรีนะคะ อ่ะมี
စမ်းတဲ့ က
มีถอดแบบเปลี่ยนอีกด้วย
ဖန်တီး ထုတ်လုပ်ထား ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
แต่ละชุดก็จะสื่อถึงเมืองของตัวเองที่เป็นตัวแทนมานะคะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตอาหารการกินหรือชาติพันธุ์ ต่างๆเนาะ ชุดพม่า
တိုင်တီသောမျိုးသမီးများပါပင်မျိုးသားများနှင့်ရင်ပေါင်တန်းကအာမန်ဝင့်ချီလျက်အနုတုကုမတို့အားအတုံးတော်ခံပျော်ပြနေသောစိုင်းမင်းသမီးကိုရည်ရွယ်ပြီးမြမအမျိုးကောင်းဂုံကြီးကိုဖော်ထုတ်က
สาวงามจากเมืองย่างกุ้งทิศตะวันออกนะคะมาในชุดปีพาทย์ของพม่าเนาะที่เคยไปโชว์ตัวที่ลอนดอนสมัยตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ ปีพาทย์นี้ก็จะแสดงถึงสัญลักษณ์ของความเป็นพม่าเลย ตัวแทนของย่างกุ้งทิศตะวันออกนะคะ รำแบบพม่า ตอนเด็กๆเคยสอนเหมือนกันเคยเรียนเหมือนกันแต่ตอนนี้จำไม่ได้ละ
ရန်ကုန်ပြန်လက်ဆောင်ဖြစ်လူသိများလာတဲ့ဒိုးနတ်လေးကို
ย่างกุ้งตัวแทนของย่างกุ้งอีกคนนึงมาในชุดบาร์บี้โดนัทนะคะคือสมัยก่อนเนี่ยขนมโดนัทตอนที่เราปิดประเทศอะนะขนมโดนัทเนี่ยมันมีแค่ที่เมืองย่างกุ้งเมืองเดียวอะเวลาจะกลับบ้านต้องหิ้วขนมโดนัทไปฝากอะค่ะ
ဝင်းကိုဖြစ်ပါတယ်။
อันนี้ก็ตัวแทนของย่างกุ้งอีกคนนึง
လူသား အားလုံး ချစ်ခြင်းမေတ္တာများဖြင့်ထုံလွှမ်းပြီး
มาในสัญลักษณ์ชุดกินนารีกินนารานะคะมันเกี่ยวอะไรกับย่างกุ้งอ่ะกินนารีกินนาราอ๋อ <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดประจำชาตินะคะของ Miss Universe Myanmar สองพันยี่สิบสาม เนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า Best National Costume คือฮาคานี่จะค่อนข้างเชียร์มากพี่น้องชาวชินนะคะร้องเพลงก็เก่งเต้นรำก็เก่งอ่าอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้คะแนนมาพร้อมกันเลยก็คือม่วงหินค่ะ People Choice Award นะคะก็คือชุดมหาเทวีแห่งเมืองเขมรัฐนั่นเองอวยสุดๆนะคะเพราะว่าเป็นฝีมือของเพื่อนรุ่นน้องแล้วก็เป็นชุดของพี่น้องชาวไตเขินที่ได้รับรางวัลนั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชุด National Costume ของ Miss Universe Myanmar สองพันยี่สิบสาม นะคะเดี๋ยวต้องรอดูของไทยคิดว่าจะอลังการงานสร้างกว่านี้หลายเท่าค่ะก็วันนี้ลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี